สีเขียว อะไรอ่ะ โอ้ My god.
สวัสดีจ้าพี่น้อง EP นี้เฮาสิมาแกะกล่องของขวัญตื่นเต้นแฮงเพราะว่าปกติไปจัดวันเกิดหรือว่าบ่ได้มีแขกมาหลายแล้วก็บ่ค่อยได้ของขวัญที่แบบว่า Dior ดีแอหลุยส์วิตตงวิตตอง โอ้ยฉันก็เลยตื่นเต้นแฮงแล้วก็กล่องนี้เอาไว้กล่องสุดท้ายค่ะอุ้ยเฮาเริ่มประธานเจซี่บอ
อืม
อันนี้ของประธานเจซี่ค่ะ
เออนอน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 
คุณนั่งอยู่นั่งอยู่ หลุยส์วิตตองจ้ามันอย่างน้อง
แย่
เฮ้ย เฮ้ย
ของท่านประธานเหรอ
ใช่ใช่นี้ของท่านประธานเราค่ะ
เดินหน้ากันฟ้า
นี่
ไฮโซโกเก
มันมีคน
เอามึงจะบีบแขนกูนะ
บีบมาลูก
เออ ขอบคุณค่ะ อยากจะบอกว่ามาร่วมงานก็ดีใจแล้ว อุ้ยอันนี้ดีกว่า อันนี้ของพี่ป๊อปในกะตี
ใช่
มีป๊อปแมกกาซี่มามีของ
แดน
ไหน
ขวัญด้วยเหรอ
ใช่
นี่
แมลงทอด
ปีนมาหายยังดี
เออปีนมาพร้อมดักแด้เฮ้ยมากกว่ามาก create มากค่ะ ของน้องนันเฮ้ยดีออ
โคโมเคเบ
ฉันว่าต่างหู
เออ
กำไร
กล่องเปล่า
เอาคือบ่มีหยัง
อีนั่น
นั่น
เอากล่องเปล่าไปก่อนกูยังไม่มีตังค์
กูยังไม่มีตังค์โอ้อีโพโวโอ้ย
นี่รักอานุชนะคะ
โอเค
นี่ของหลานลุงพุ่มค่ะ
ว้าว ของเสียจีนี่
เออเอามา
เออ
เอา
ของยี่อุ่มมาไดของเจ้าไหนคุณจะเปิด
ยายอูมเอออันไหนของเจ้าอันไหนของเจ้า
ป่วยก็อยากอยู่ใน
อันนี้
อันนี้เออ
เฟรมด้วย
โอ้ย
อะไรอ่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ เป็นคนเก่งแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณที่มอบโอกาสให้พี่เสมอมา ไม่พูดเยอะหิวเบียร์จุ๊บ น้องแก่นคือรุ่นกว่าปานูด เฮ้
เฮ้ย
ยอหย่างวะ
น้ำหอม
จะได้เลิกใช้ของกูสักที น้ำหอมก็ได้หมดบ้านแล้วเนี่ย
อันนี้ซิบอกแกอันนี้เป็นกลิ่นของผู้หญิงบ่ย่าย
กลิ่นของผู้หญิงเป็นกลิ่นมาร์ทโมเซลเหตุผลที่เลือกเป็นน้ำหอมให้เพราะคิดว่าน่าจะมีคนซื้อเครื่องสำอางให้เยอะแล้วพี่เองอ่ะไม่เคยเห็นนุชใช้น้ำหอม
สรุปก็คือเหม็นคุณนารา
อืม
เออ
ซู
ก็เลยซื้อน้ำหอมมาให้นาง
อันนี้คือบอกเลยนะ น้ำหอมชิ้นแรกในชีวิตค่ะ
นี่
อืม
อ้าวฉันอยากเปิดอันนี้แฮกเปิดได้บอฉันจำได้ว่าของไผ่พี่ดีแหละ
อืม
แล้วถือมากฉันกับแบบ โอ๊ย
อันนี้อ่านว่ายังไง
เวอร์ซาเช่
เออ
โอ๊ยตอนนี้ข่อยกำลังอินก็แว่นตาเด้ออ้าว อ้าวขอบคุณค่ะ พี่อีทพีทแหลก
ให้มันนี้ชัวร์
เอาได้ยี่บ่
ตั๊กแตนมันอยู่
อีลีคือ
พี่ดีบ่
เออ
คือหนาตะแตนเข้าใจบ่หนา
แคทวูแมน
เออ
อืม
มากูอยากเปิดแต่อันนี้ได้ตั่ว
นี สิ่งนี้ก็สำคัญกับความรู้สึกนะคะ อันนี้ก็ของครอบครัวเรจิตภักดี เป็นทริปแรกที่ได้พากันไปเที่ยวทะเล แล้วก็ขอความแบบว่าสุขสันต์วันเกิดนุชซี่ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาไหนขอให้รู้ไว้ว่า ครอบครัวยังอยู่ตรงนี้เสมอ
อาราดัมทำท
แอน
แต่ว่านี่นะของดีเจภูมิเพราะว่าทุกคนนะอยากรู้ว่าดีเจภูมิน่ะจะให้ของขวัญอีหยังแต่ว่า อยากสิเอา insert อันนึงมาเบิ่งเด้อว่าของขวัญของตอนอายุ28อะแววตาตอนนั้น แบบ ถือเค้กมาก่อนนึง เซอร์ไพรส์มาก Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีค่ะ โอ้เซอร์ไพรส์จริง
เออ
โอ้ยโอ้โห นี่
โอ้
กล่องเขียวจ้า
ใช่นี่
ชาเดมขอบคุณค่ะ
Happy Birthday นะครับ ขอลองดูก่อนนะครับ
โอ้ยฉันใส่นาฬิกาโรเล็กเหรอเนี่ยแมนบอนี่
เอาละครับ เฮ้ยเยอะเยอะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพอดีเลย ขอบคุณครับ
ที่ซื้อของขวัญให้นะคะ ขอบคุณที่เสียเวลาในการเตรียม ได้ยินข่าวว่าเตรียมเป็นเดือน แค่นั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับงานวันเกิดเฮาเฮากะดีใจนะตรงนั้นแล้วก็ดีใจกับของขวัญทุกชิ้นและการที่สำคัญดีใจที่ทุกคนเสียสละเวลามางานของนุชงานนี้นะเป็นความทรงจำที่ดีของครอบครัวนุชมากๆเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะ
ไปค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
เฟซ
หารายเดือนเลยนะ หาเรือนที่ถูกที่สุดในประเทศไทย